นะครับก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็ มาผ่านพ้นกันไปแล้วสำหรับงวดเก่าในงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ Apple นะครับจะมาประเดิมด้วยเลขติดบนเด่นบนมาชัวร์ๆนะครับ ทำไมถึงบอกว่าเลขติดบนเด่นบนมาชัวร์นะครับชุดนี้จะเป็นชุดเลขเด่นนะครับสามตัวสามตัวเด่นมาหนึ่งตัวถึงสองตัวนะครับ มาหนึ่งตัวสองถึงสองตัวไม่ปักหลักนะครับ สูตรเริ่มเข้ามาทั้งหมดก็สิบงวดนะครับสิบงวดติดนะครับสิบงวดติดนะครับทีนี้ สิบงวดติดมาดูวิธีคิดกันได้เลย นะครับนะ มาดูวิธีคิดนะครับวิธีคิดผมจะใช้หลักหมื่น นะครับหลักหมื่นบวกกับหลักพันสองครั้งทำการนำเลขหน้านะครับ เลขหน้าสามตัวครั้งที่สองนั่นก็คือหลักสิบนะครับทำการบวกเก้าคงที่ผลลัพธ์ที่เราได้ออกมาก็จะทำการบวกหนึ่งได้บวกสองก็จะเป็นตัวเลขแค่สามตัว นะครับสามตัวนี้มาได้หนึ่งถึงสองตัว กับเลขติดบนนะครับ ก็จะประเดิมให้ในเลขติดบนนะครับวันนี้เราจะ มาดูกัน สูตรหวยเริ่มเข้าตั้งแต่งวดประจำวันที่สิบหกเดือนห้า นั่นหมายความว่าสิบงวดแล้วนะครับ นะครับวิธีคิดนะครับห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้านะครับสิบห้าบวกแปดนะครับเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเก้านะครับเป็นสามสิบสองใส่สองนะครับสองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า คำนวณออกมาได้สอง สาม ห้าผลรางวัลออกห้า หก เจ็ดนะครับเราเข้าเลขวิ่งห้านะครับ ทีนี้มาดูในงวดถัดมานะครับ งวดถัดมานะครับสามบวกหนึ่งนะครับเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งนะครับเป็นห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกนะครับเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้า นะครับสิบเจ็ดบวกเก้านะครับเป็นยี่สิบหก นะครับ ใส่หกไปครับ หกบวกหนึ่งนะครับเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะครับเป็นแปดนี่ครับ ตัวคำนวณเราได้หก เจ็ด แปดนะครับท่านผู้ชม หก เจ็ด แปด ผลรางวัลออกเก้า หก เจ็ดนะครับ นี่นะครับผมถึงบอกว่ามาหนึ่งถึงสองตัว นี่ครับ ออกเก้า หก เจ็ดนะครับฉะนั้นตัวเลขวิ่งเราเนี่ย เข้าทั้งหกเลขเจ็ดนะครับ นี่ครับเป็นงวดที่สองเห็นไหมครับ ทีนี้ มาดูงวดที่สามนะครับ หนึ่งบวกหกนะครับเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวกแปดเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกแปดนะครับเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกเก้านะครับเป็นสามสิบแปด สามสิบแปดเราใส่แปดไปเลยครับตัวแรกนี่ครับ แปดเราจะบวกหนึ่งนะครับแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์หลักหน่วย นะครับ ทีนี้เราคำนวณได้แปดเก้าศูนย์ในเลขเด่น ในงวดถัดมานะครับออกสองห้าแปดนะครับ ส อง ห้า แปด สองห้าแปดนะครับฉะนั้นเลขวิ่งเราเข้าที่เลขแปด นะครับ แปดมาหลักหน่วยนะครับงวดที่นี้ก็มาหลักหน่วยสิบนะครับเป็นงวดที่สาม เห็นไหมครับทีนี้เรามาดูงวดที่สี่ สี่บวกเจ็ดนะครับเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเก้าเป็นสามสิบหก สามสิบหกบวกเก้านะครับเป็นสี่สิบห้า ใส่ห้าไปครับ เห็นไหมครับห้าเราจะทำการบวกหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด นี่ครับ เราคำนวณออกมาแล้วได้ห้าหกแปดนะครับงวดนี้ ทีนี้ห้าหกแปดนะครับ ผลรางวัลออกสามแปดหกนะครับในงวดถัดมาออก สามแปด หก ทีนี้เลขติดบนเราเข้ากี่ตัวครับสองตัวนะครับงวดนี้เห็นไหมครับ ได้หกกับแปด นี่ครับ เป็นงวดที่สี่ นะครับทีนี้เรามาดูงวดที่ห้าต่อนะครับงวดที่ห้าจะเป็นยังไง เจ็ดบวกสามนะครับเป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสาม สิบสามบวกสามเป็นสิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้านะครับ สิบเก้าบวกเก้านะครับ สิบเก้าบวกเก้าเป็นยี่สิบแปดนะครับเราใส่แปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสองนะครับเป็นสิบเอ็ด เราคำนวณออกมาแล้วครับได้แปดเก้าหนึ่งในงวดนี้ เห็นไหมครับ แปดเก้าหนึ่งนะครับผลรางวัลออกสาม เก้า หนึ่ง สามเก้าหนึ่งเลขวิ่งเราเป็นไงครับเลขเด่นเราเข้าที่เลขเก้า และเลขหนึ่ง สองตัวตรงๆมาทั้งสองตัวเลยนะครับ เป็นงวดที่ห้า นะครับงวดที่หก หกบวกเก้านะครับเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้านะครับเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเจ็ดนะครับเป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสามสิบแปด สามสิบแปดบวกเก้านะครับ สามสิบแปดบวกเก้า เป็นสี่สิบเจ็ด ฉะนั้นเราใส่เจ็ดไปก่อนนะครับตัวที่หนึ่ง เจ็ดหลักหน่วยนะครับเราจะนำหลักหน่วยอย่างเดียว เจ็ดบวกหนึ่งนะครับเป็นแปด แปดบวกสองนะครับเป็นสิบใส่ศูนย์หลักหน่วยนะครับ ทีนี้เราคำนวณได้เจ็ดแปดศูนย์ ผลรางวัลออกอะไรครับ เก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่งนะครับออกแปดหนึ่งหนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่งนะครับเราก็เข้าที่เลขแปดอีกแล้วเห็นไหมครับ นี่ครับ เข้ามาเป็นงวดที่หกแล้วนะครับ งวดที่เจ็ดนะครับงวดที่เจ็ด งวดที่เจ็ด สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกห้านะครับเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบหก สิบหกบวกเก้า นะครับ สิบหกบวกเก้า เป็นยี่สิบห้า นะครับ สิบหกบวกเก้าเป็นยี่สิบห้านะครับท่านผู้ชม ฉะนั้นเราก็ จะต้องนำห้านะครับหลักหน่วยมาลง ห้าเราจะเพิ่มไปหนึ่งแต้มนะครับห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสองเป็นแปดนะครับ เราจะเพิ่มหนึ่งแต้มได้สองแต้ม ทีนี้เรามาดูนะครับเราคำนวณได้ห้าหกแปด ผลรางวัลออกเก้าเก้าเจ็ดนะครับงวดนี้ เก้าเก้าเจ็ด นะครับ สูตรเราหลุดไปแล้วนะครับหลุดหลุดหลุดนะครับงวดนี้ หลุดเราก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้นะครับ ทีนี้เรามาดูสูตร ในงวดถัดมาจะเป็นยังไงนะครับออกเก้าเก้าเจ็ดเราหลุดไปหนึ่งแต้ม นะครับ เราหลุดไปหนึ่งแต้มสูตรจะกลับมาเดินต่อไหมนะครับสูตรหยุดไปที่สอง สี่ หกงวดนะครับงวดที่เจ็ดหลุดทีนี้งวดที่แปดนะครับ เก้าบวกเก้านะครับเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้านะครับเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสามเป็นสามสิบ สามสิบบวกสามเป็นสามสิบสาม สามสิบสามบวกเก้านะครับ สามสิบสามบวกเก้าเป็นสี่สิบสอง ใส่สองไหมครับ สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้า นี่ครับ ได้สอง สาม ห้า สูตรจะกลับมาเดินต่อไหมครับผลรางวัลออกสอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด สามนะครับ ออกศูนย์ แปด สาม กลับมาเหมือนเดิมนะครับเข้าที่เลขสามอีกแล้ว นะครับเห็นไหมครับ สูตรเราเนี่ยถ้าสมมุติว่างวดหนึ่งหลุดนะครับเราจะยังไม่ลงแต่พองวดถัดมาเราลองทำดูมันเข้า เห็นไหมครับ และอีกอย่างตัวเลขเนี่ยเรานำแต่ เลขของรางวัลที่หนึ่งนะครับส่วนมากนะครับ ก็จะเกี่ยวโยงกับช่วงนี้ออกศูนย์ แปด สามนะครับเข้าเป็นงวดที่เจ็ด นะครับทีนี้มาดูงวดที่แปด สูตรจะเดินต่อหรือเปล่านะครับงวดที่แปด สี่ นะครับบวกสี่เป็นแปด แปดบวกสี่นะครับเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบหก สิบหกบวกสองเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้า สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับฉะนั้นเราใส่เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะครับเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบนะครับ เราคำนวณออกมาได้เจ็ดแปดศูนย์นะครับในงวดนี้ เจ็ดแปดศูนย์ผลรางวัลออกแปดเก้าสามนะครับนี่ครับ แปดเก้าสามนะครับฉะนั้น เลขเด่นเราเข้าที่เลขแปดอีกแล้ว เห็นไหมครับ เราเข้าที่เลขแปดอีกแล้วนะครับ เข้าเป็นงวดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับเก้างวดเข้าแปดงวดนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูงวดที่ สิบ สามบวกเจ็ดนะครับ เป็นสิบ สิบบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้านะครับเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเก้านะครับ ยี่สิบหกบวกเก้าเป็นสามสิบห้า สามสิบห้าบวกเก้านะครับ เป็นสี่สิบสี่ สามสิบห้าบวกเก้าเป็นสี่สิบสี่เราก็นำสี่หลักหน่วยมาลง เห็นไหมครับ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด นี่ครับ เราคำนวณออกมาได้ที่สี่ห้าเจ็ดนะครับ ผลรางวัลนะครับออกสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ งวดล่าสุดนี่เองนะครับ เห็นไหมครับ ออกศูนย์ห้าหนึ่งนะครับเราก็ติดที่เลขห้า เห็นไหมครับ เราคำนวณมาได้ติดที่เลขห้านะครับท่านผู้ชม ทีนี้ ผมจะมาไล่ดูนะครับ งวดที่หนึ่งเราเข้าห้า งวดที่สองเลขติดบนเข้าหกกับเจ็ด งวดที่สามนะครับออกสองห้าแปดเราเข้าแปด งวดที่สี่ออกสามแปดหกเราเข้าหกกับแปด งวดที่ห้าออกสามเก้าหนึ่งเราเข้าเก้ากับหนึ่ง งวดที่หกออกแปดหนึ่งหนึ่งเราเข้าแปด งวดถัดมานะครับออกเก้าเก้าเจ็ดเราได้ห้าหกแปดหลุดนะครับถัดมาสูตรได้สองสามห้าออกศูนย์แปดสามเข้าสาม ถัดมาได้เจ็ดแปดศูนย์ออกแปดเก้าสามเข้าแปด ถัดมาได้สี่ห้าเจ็ดออกศูนย์ห้าหนึ่งเข้าห้าทีนี้ ในงวดประจำวันที่สิบหกนะครับอ่า ผ่านพ้นไปแล้วนะครับทีนี้เราก็มาเริ่มใหม่ งวดประจำวันที่หนึ่งนะครับ เลขติดบนเด่นบนมาชัวร์นะครับสามตัวมาหนึ่งตัวถึงสองตัว งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบสามเรามาคำนวณพร้อมกันเลย นะครับเรามาคำนวณพร้อมกัน งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกานะครับแปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกนะครับเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกหกเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหกนะครับเป็นสามสิบสอง ยี่สิบหกบวกหก เป็นยี่สิบแปด ยี่สิบหกบวกหกเป็นสามสิบสองนะครับท่านผู้ชมสามสิบสองบวกเก้า นะครับเป็นสี่สิบเอ็ดนะครับทวนตัวเลขให้อีกครั้งนะครับแปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกหกเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหกเป็นสามสิบสอง สามสิบสองบวกเก้า นะครับเป็นสี่สิบเอ็ดฉะนั้นตัวที่หนึ่ง เราได้หนึ่ง หนึ่งเราจะทำการบวกหนึ่งนะครับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ นั่นหมายความว่าเลขติดบนเนี่ยงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ หกสาม เราคำนวณออกมาแล้วนะครับได้หนึ่ง สอง สี่ เอาละครับ เลขติดบนเด่นบนนะครับมาหนึ่งตัวถึงสองตัวเราได้หนึ่ง สอง สี่นะครับสามตัวมาหนึ่งตัวถึงสองตัว เราจะประเดิมให้ในงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเซฟไปด้วยนะครับได้หนึ่ง สอง สี่ เชื่อว่าต้องมาแน่นอนทีนี้ใครที่รอชุดนะครับในชุดสองตัวบนชุดลอตเตอรี่นะครับ งวดที่แล้วปังๆกันไปแล้วนะครับสามแปด งวดที่แล้วปังๆกันไปสามแปดนะครับเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับชุดลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับในคลิปหน้า ท่านผู้ชมรอได้เลยนะครับในคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะครับ ผมภาวนาขอให้บรรชนกับหนึ่ง สอง สี่ด้วยนะครับขอให้มีเลขชุดนี้ด้วยนะครับติดด้วยนะครับเราจะได้จัดลอตเตอรี่กันไปเลยสำหรับวันนี้ก็แนวทางนะครับเลขติดบนสามตัวมาหนึ่งตัวถึงสองตัวสำหรับวันนี้ก็ ทำให้เรียบร้อยแล้วสำหรับช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับแบ่งปันหวยฟรีสำหรับวันนี้ Apple ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ